นัทมีเรียตอบชัดท้องไม่ท้อง หลังภาพคอนเสิร์ตทำโดนจับโป๊ะค่ะ ออกมาอธิบายแล้วค่ะสำหรับนักร้องตัวแม่ยุค เก้าสิบ อย่างนัทมีเรีย หลังมีภาพที่ทำเอาหลายคนกังขาว่า เธอกำลังตั้งครรภ์หรือเปล่า ท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวกับสามีอั้มอธิชาติ เห็นข่าวเขาลงกันเยอะ เกรงจะเข้าใจกันผิดไป ไม่ได้ท้องค่ะ คอนเฟิร์ม แต่ขอชี้แจงสาเหตุที่เห็นบางภาพว่า ท้องของนัทมันบวมๆ เนื่องจากนัทไม่สบาย มีเนื้องอกค่ะ นัทขอขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่มีให้นัทนะคะ สัญญาว่าจะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง มีแฟนๆเข้าร่วมคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวนัทกันเป็นจำนวนมากค่ะ